ครบกำหนดชาร์จไฟฟ้าฟรีในจุดชาร์จ EV station pluz ที่ปั๊มปตท.แล้วนะคะ โดยจะเริ่มเก็บค่าบริการตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ การคิดค่าบริการค่ะจะเป็นไปตามช่วงเวลาของการใช้หรือว่า ที โอ ยู ค่ะ แบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกคือ on peak นะคะ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ส่วนช่วงที่ สอง คือ off peak นะคะ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอน สี่ทุ่มจนถึง เก้าโมงเช้า และหากจองผ่านแอปนี้นะคะ EV station plus ค่ะ จะคิดค่าจองล่วงหน้า ยี่สิบ บาทค่ะ แต่จะคืนเงินให้ถ้าหากว่าไปถึงที่ชาร์จภายในเวลา สิบ นาทีค่ะ และถ้าหากว่าจองแล้วไม่ไปหรือว่าไปช้ากว่า สิบ นาที จะไม่คืนค่าจองให้นะคะ และในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ จะเพิ่มจุดชาร์จเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แห่งจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ